สำหรับประเด็นร้อนๆที่หลายคนให้ความสนใจกับกรณีเพจเจ๊มอย108ได้โพสต์ถึงคู่จิ้นสุดฮอตที่ตอนนี้อาจจะกลายเป็นคู่จริงแล้วก็ได้หลังมีคนตาดีไปเห็นทั้งคู่ไปควงกันเที่ยวที่จังหวัดอยุธยาและหลังจากที่เพจของเจ๊มอย108ได้ให้คำใบ้นี้ออกมานะคะเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ทายกันไปมากมายโดย2คู่ที่ถูกชี้เป้ามากที่สุดนะคะก็คือคู่ของเกรทวรินทร์และก็เก้าสุภัสรารวมไปถึงเบลล่ารานีและก็กองทัพพีทสำหรับคู่หลังนี้นะคะล่าสุดรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์เปิดเผยคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นญาติของหนุ่มกองทัพพีทได้มาชี้แจงข่าวนี้แทนว่าหลังจากตนได้ถามไถ่ข่าวนี้กับทางปราบยุทธพิชัยซึ่งคือคุณพ่อของหนุ่มพีทก็ยืนยันว่าทั้งคู่เป็นแค่พี่น้องร่วมงานกันเท่านั้นไม่ได้กุ๊กกิ๊กกันแต่อย่างใด